สมัยก่อนเนี่ยควายไม่มีราคาเท่าไหร่พอผมเข้ามาเล่นควายแพงเลยชาวบ้านทุกวันนี้ลองไปดูเลยเดินไปถามป้าตัวนี้ขายอะไรหกแสนลุงตัวนี้ขายอะไรห้าแสนแล้วขายได้ไหมขายได้
เท่าไหร่เนี่ย
ก็ต้องเป็นสิบล้านนะครับ
ตัวเนี้ยนะ
ใช่ครับ ชื่อเบิร์ตสอมีสุวรรณนะครับชื่อจริงพิษณุหลักกฎเป็นเจ้าของฟาร์มสอมีสุวรรณ ช่วงมาห้าปีที่แล้วผมมาปลูกบ้านให้แม่ข้างหลังบ้านเนี่ยมันจะเป็นทุ่งนาทีนี้เราก็เดินดูตามคะนานะเอถ้าเราหาควายมาเลี้ยงสักคู่หนึ่งเราเลี้ยงเนี่ยเราจะได้อยู่ติดบ้านมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีก็เลยเข้าไปศึกษาเลยควายที่เราจะเลี้ยงควรเป็นควายแบบไหนควายใหญ่คือควายที่เราอยากมีมันใหญ่จนแบบมิดหัวเราสูงใหญ่ยาวสวยบ้างไม่สวยบ้างไม่รู้ว่าแต่มันใหญ่มากแล้วเราตามหาคือควายแบบนี้ควายอุทัยเป็นมาอย่างไงจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นควายไทยผสมลูกควายป่ามันก็ออกมาโตมั่งใหญ่มั่งควายป่าใหญ่อะมันก็เลยการพัฒนาเกิดก้าวกระโดดให้มันเป็นใหญ่เขาก็กลางกลายเป็นมีมูลค่าพอผ่านไปอีก สองสาม เดือนมีสนามประกวดที่จังหวัดอุทัยธานีไปเห็นแก้วฟ้าแก้วฟ้าพญาไฟไฟเผือกแก้วฟ้าเนี่ยทั้งใหญ่และสวยไปประกวดเนี่ยได้แชมป์มันเป็นอะไรที่อลังการมากทำให้เรากลับมาคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมีควายแบบนี้ให้ได้เราจะต้องกลับไปพัฒนาควายให้ใหญ่แบบนี้สวยแบบนี้ให้ได้นั่นคือจุดหมายปลายทางของเรา การประกวดควายเนี่ยอันดับแรกเลยเขาจะดูที่ตัวเนี้ยรุ่นนี้คุณมีข้อดีอะไรคุณมีข้อเสียอะไรข้อติของคุณต้องน้อยที่สุดวงเขาหน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำสูงใหญ่ยาวท้ายต้องเต็มหางต้องยาวบนหางต้องใหญ่องค์องค์ประกอบต้องอยู่ในตัวนั้นครบในสนามประกวดณวันนั้นๆของทุกสนามจะต้องมีชื่อผมอยู่ในนั้นตลอด เดินออกไปรับรางวัลแชมป์แชมป์แกนแชมป์เราไม่ใช่มีควายสวยแล้วจะไปเดินไปประกวดแล้วจะชนะเขานะเราก็ต้องเลี้ยงให้สมบูรณ์อีกนั่นก็คือเอาไปแต่งเขากระดาษทรายขัดให้เงาเอาแต่งกีบให้ช่างมาแต่งเล็บแต่งอะไรน้ำมันมะพร้าวประทาผิวอีกก็เหมือนมีโลชั่นควายต้องเลี้ยงให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ผิวพรรณเหลืองฉ่ำ แล้วสุดท้ายการจูงตัวยืนนิ่งเป็นนางแบบเลยอีกตัวหนึ่ง ขาส่ายไปส่ายมาส่ายไปส่ายมานั่นคือคุณฝึกมาไม่ดีแต่อีกคนนึงฝึกมาดียืนนิ่งเป็นนางแบบในแบบเลยคนนี้ก็จะได้แชมป์ไปเราก็ต้องโชว์จุดเด่นของเราให้มากที่สุดท้ายเราไม่ดีหน้าเราสวยกรรมการมาเราก็หมุนหน้ามาให้ดูมันก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการแข่งขันประกวด
ว่าคนจูงเนี่ย
ต้องเก๋าอะ
ต้องเก่านะเท่าที่ฟังมาเนี่ย
เก๋า สมัยก่อนเนี่ยควายไม่มีราคาเท่าไหร่ผมบอกว่าควายตัวไหนราคาห้าแสนถึงเจ็ดแสนเนี่ยแพงที่สุดแล้วควายไปประกวดเนี่ยก็ยังซื้อกันอยู่ประมาณห้าแสนห้าลูกควายในตัวละสองแสน สองแสนห้านี่หรูแล้วพอผมเข้ามาเล่นควาย แพงเลยแล้วผมมาเล่นผมมาเล่นจริงผมมาทำให้เกษตรกรขายน้ำเชื้อได้เรามาทำให้ชาวบ้านมีควายบ้านๆเนี่ยไปผสมกับพ่อแชมป์พ่อของใครก็เนี่ยได้แชมป์ได้แกนแชมป์เหล่ากอยดีอ่ะแนะนำให้ชาวบ้านเขาซื้อน้ำเชื้อไปผสมเอาควายดีๆเข้ามาพัฒนากับแม่บ้านๆโอกาสที่คุณจะขายลูกได้ตัวละ สามสี่ แสนเนี่ยสูงมากผมก็เลยแบบบอกเกษตรกรทุกคนที่คนรักควายและเลี้ยงควายของประเทศไทยไปหาซื้อน้ำเชื้อกันนะครับหมดไปหนึ่งปีแต่คุณได้ราคา สามแสน สี่แสน ผมกล้าพูดเลยว่าผมเป็นคนทำให้ควายราคาแพงแต่เราไม่ได้ไม่มีผลผลประโยชน์กับราคาควายนะคนที่ได้ผลประโยชน์คือเกษตรกรชาวบ้านทุกวันนี้ลองไปดูเลยเดินไปถามป้าตัวนี้ขายอะไรหกแสนลุงตัวนี้ขายอะไรห้าแสนแล้วขายได้ไหมขายได้ทุกวันนี้ไม่เข้าโรงเชือดแล้วครับคนก็ไปซื้อเพื่ออะไรเอาไปพัฒนาสายพันธุ์เอาไปประกวดพอไปจงประกวดได้พอได้รางวัลกลับมาแชมป์เราก็ไปผสมพ่อตัวแชมป์อีกทีหนึ่งคนก็อยากได้ลูกในท้องละเพราะตัวนี้เคยไปสนามประกวดสวย
ง่ายว่าวงการมันเปลี่ยนไป
ใช่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวผม เออ ผมเคยขายควายแล้วผมน้ำตาไหลอันนี้เรื่องจริงนะผมขายควายให้น้องไปวันนั้นตัวล้านห้า เออ ควายท้องชื่องามตาเนี่ยผม มันก็อยากได้ผมไปอาทิตย์ละโทรพี่ขอเหอะให้น้องเหอะผมยังไม่มีควายดีเขาเลยงามตาได้แกนแชมป์ถ้วยพระราชทานสองเที่ยวเป็นควายที่สวยมาก ผมก็ตอนนั้นควายผมก็เยอะ อ่าไปซื้อมาสมัยนั้นซื้อล้านสามได้ลูกไว้ตวงขายลูกไว้ตวงแล้วก็มาเนี่ยท้องจะคลอดเขาก็อยากได้ไอ้เราก็เออไปน้องขายไปแค่ล้านให้เราคือเหมือนพี่ให้น้องอ่ะเออไปเอาแค่นั้นแหละพอขับรถมาถึงบ้านเนี่ยก็เดินไปลูบหัวควายเราบอกว่างามตาพ่อขายเองไปแล้วนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปอยู่เขาเชื่อไหม ควายแม่งก็น้ำตาไหลคนก็น้ำตาไหลมันเป็นอารมณ์ที่เรากูไม่ต้องการอารมณ์นี้ แล้วต่อไปนี้กูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเราไปนั่งกินข้าวอยู่ๆน้ำตาเราแม่งไหลอ่ะเฮ้ยเราก็โทรไปเฮ้ยกูไม่ขายได้ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นตั้งวันนั้นผมไม่ขายควายเลย จริงๆแล้วนะคนเลี้ยงควายอายุยืนผมบอกก่อนเลยว่าผมอยากให้ทุกคนถ้ามีเนื้อที่หาควายสักคู่หนึ่งไว้เลี้ยงได้เดินได้ออกกำลังได้แดดเช้าครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งไล่ควายนอนน้ำพาควายไปเดินนะไปดูคนเลี้ยงควายเก่าๆแก่ๆอายุเยอะๆเนี่ยเขาเลี้ยงควายทางนั้นและเขามีสุขภาพที่ดีเราได้เพื่อนได้พี่ได้น้องที่ดีๆมันได้ความสุขผมเอาควายไปกินหญ้าผมไปนั่งอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยแดดอ่อนๆเนี่ยมันคือการพักผ่อนสมองของเราเรามีความสุขกับการทำงานแล้วเลิกงานเราก็มีความสุขกับการที่เราได้เลี้ยงสัตว์ที่เรารักเราชอบตัวไหนรักสุดเหรอ โหมันรักทุกตัว เราอยากเลี้ยงควายของเราเงียบๆให้มีความสุขเท่านั้นเองพอละ